เลขไมล์แท้เพียงแค่ 1,100 กิโลครับ กับเจ้า Toyota Yaris Cross ครับ รถแค่ 2 เดือนปี 2025 เป็นรุ่น 1.5 Premium HEV Hybrid นะ และคันนี้เป็นเกียร์ออโต้เครื่องเบนซินครับ ราคาออกใหม่ป้ายแดงครับ 800,000 ปลายๆครับ เป็นมือ 2 วันนี้ผมขายเพียงแค่ 695,000 บาทครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Daytime Running Light กระจังหน้า pattern สีดำเงา ไฟตัดหมอก 2 จุดพร้อมเซ็นเซอร์ด้านหน้า ล้อแม็กปัดเงาขอบ 17 ยางโยโกฮาม่าปี 2025 พร้อมดิสเบรก4ล้อ ไฟเบรก LED ดีไซน์โฉบเฉี่ยว กล้องมองหลังพร้อมเซ็นเซอร์ท้าย 2 จุด สุดยอดความประหยัดกับโหมด HEV Hybrid ภายในกว้างพร้อมเบาะนั่ง 2 แถวตอน สภาพเหมือนใหม่พลาสติกไม่เคยแกะ พวงมาลัย multifunction พร้อม cruise control หน้าจอ touch screen ฟังก์ชันจัดเต็ม แอร์ออโต้พร้อมหน้าจอดิจิตอลเกียร์ออโต้ดีไซน์สวยขับสบาย เบรกมือไฟฟ้าพร้อม auto brake hold เบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้า4 two-tone เบาะหลังกว้างสภาพเหมือนใหม่ ภายในสวยสภาพเหมือนใหม่ ออปชั่นจัดเต็ม เครื่องยนต์เบนซินไฮบริดสุดยอดความประหยัดน็อตยึดฝาโปรงไม่เคยถอดซอกในเดิม ซุ้มหัวโช้คเดิมแผ่นเพจอยู่ครบ คานหน้าเดิมเม็ดอาร์คอยู่ครบ ฝากระโปรงเดิมแผ่นกรองความร้อนอยู่ครบ ผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ 12,000 บาทครับ ซื้อสดไม่ต้องเสีย VAT ซื้อผ่อนฟรีดาวน์ครับ และคันนี้นะครับเป็นรถบ้านครับ เล่มครบเอกสารครบพร้อมโอนทุกอย่าง เรารับประกันว่ารถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับประกันไมล์แท้ครับ คันนี้นะครับรับประกันเพิ่มเติมให้เครื่องเกียร์นานสูงสุด 1 ปีหรือว่า 10,000 กิโลครับ ถ้าใครชอบสนใจจัดเลยนะครับ